สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้เราอยู่บ้านแล้วก็ปลูกต้นไม้กัน เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งที่เราเพิ่งขยายพันธุ์ไปนะฮะ ต้นที่มีชื่อว่าแนบอุรา ลักษณะประมาณนี้ครับแนบอุรา เราเพิ่งทำการตัดข้อแล้วก็ชำลงไปปรากฏว่าเขาเริ่มเลื้อย ลักษณะเขาแบบนี้ เขาจะเริ่มเลื้อยนะฮะ แล้วก็จะไปปลูกตามรั้วที่เป็นคอนกรีตที่เป็นไม้แล้วให้เขาเกาะเลื้อยขึ้นไปด้านบนนะครับคำแนะนำสำหรับการปลูกต้นแนบอุราก็คือเขาใช้วัสดุปลูกที่แค่กาบมะพร้าวสับอย่างเดียวค่อนข้างง่ายนะฮะหรือจะใช้ดินถุงปลูกก็ได้ พูดง่ายๆว่าเป็นต้นไม้ที่เกิดง่ายแล้วก็ตายยากมากๆ แต่เขาไม่ค่อยชอบแดด ชอบอยู่ในร่มลำไร ชอบอยู่ใต้ร่มไม้อะไรอย่างเงี้ยนะไม่ชอบแดดจัด เวลาเขาเลื้อยขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อยๆ เราสามารถที่จะตัดแล้วก็มีข้อนะ ตรงข้อเขาจะมีราก แล้วก็ตัดข้อเขาเนี่ยมาปลูก ก็จะเป็นการขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะฮะ ท่านสามารถหาซื้อต้นแนบอุราได้ตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปแถวบ้านเราได้เลยนะครับ ราคาถูกมากๆเลยแหละ แนบอุราจะเป็นไม้ที่ทำให้สวนเรามีมิติอ่าสวนเราดูน่าดึงดูดแล้วก็มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะครับ คนที่มีร้านกาแฟ คนที่มีสวนไม้ประดับต่างๆ ก็ปลูกต้นแนบอุรา เวลาคนมาเห็น แล้วมันเลื้อยขึ้นไปอ่ะมันก็จะดูแบบดูน่าดึงดูดน่าสนใจก็จะเป็นไม้อีกต้นหนึ่งที่เป็นกลุ่มคนรักเฉพาะนะครับ แนบอุราเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นวงกว้างเท่าไหร่ พอเรารักต้นไม้นะครับ ไม่เฉพาะบอนสีอย่างเดียวที่เราปลูก ในสวนเราก็จะอบอวลไปด้วยไม้ใบต่างๆ ที่ให้ความสดชื่นแล้วก็ร่มรื่นกับสวนของเรานะครับ ไม่เว้นแม้แต่แนบอุรานะครับ รวมไปถึงโคโลคาเซียต่างๆนะฮะ พวกเสน่ห์จันทร์พวกอะไรต่างๆ เราก็ปลูกเต็มไปหมดเลยนะฮะ ด้วยความที่ชอบปลูกต้นไม้ ส่วนขายได้ไม่ได้เป็นอีกเรื่องนึง เอาความสุขเราเข้าว่าเลย เออว่าเรา happy มีความสุขเราก็จะปลูกนะครับ อันนี้เป็นดินที่เคยใช้มาแล้วนะฮะ จะเป็นดินดำ เป็นดินเพิ่มสารอาหารในดินให้กับต้นไม้เราหน่อย แล้วก็ขุดเลยครับ ขุด ช่วงเวลาเย็นนะครับ ที่เรามาทำสวนเนี่ยก็ดีหน่อยคือ อ่า เวลาปลูกอะไรช่วงเวลาเย็นเนี่ยต้นไม้เราก็จะโตแบบต่อเนื่อง อ่ะ อาชีพคนสวนครับผม <laughs> วันนี้รับบทคนสวนหนึ่งวัน เอาดินใส่เข้าไปครับผม ดินดำ ดินดำใส่เข้าไปนะฮะ เพื่อเพิ่มสารอาหาร แล้วก็นำต้นไม้เราแนบอุราเราออกจากกระถาง แล้วก็วางลงไปเลยครับ อันนี้ผมใช้ขุยมะพร้าวเป็นหลักในการ อ่า เป็นเครื่องปลูกของเขา แล้วก็วางลงไป จากนั้นก็จับตัวของเขาเนี่ยให้แนบกับรั้วซีเมนต์เราฮะ แล้วก็กลบด้วยดินก็เรียบร้อยแล้ว เขาก็จะค่อยๆเลื้อยขึ้นไปโดยติดยึดติดกับซีเมนต์ครับ อีกต้นหนึ่งครับเราก็จะนำมาปลูกติดกับกำแพงรั้วบ้านเพื่อให้เขายึดติดแล้วก็เลื้อยขึ้นข้างบนอ่านะฮะต้นแนบอุราต้นนี้เราขุดหลุมไว้แล้วนะฮะแล้วก็นำดินดำที่เหลือดินพวกซากใบก้ามปูต่างๆที่เหลือจากการปลูกบอนสีเราเนี่ยมาลอง มาลองนะครับเพื่อจะได้ มีสารอาหารให้กับต้นแนบอุราเราแบบนี้ แล้วก็นำต้นแนบอุราออกจากกระถางเลยครับ กระถางห้านิ้วนะฮะ อ่านี่คือรากเขา แล้วก็นำลงเลย แล้วก็กลบด้วยดิน ปกติครับ แล้วก็จับจับใบเขาให้ติดกับตัวกำแพงครับผม อันนี้ดินจะดีหน่อยดินจะไม่แดงดินจะดำๆหน่อยครับเดี๋ยวดึงหญ้าออกหน่อยเดี๋ยวหญ้าจะไป บังเขาครับ อ่ะแล้วก็จับเขาเนี่ยยึดติดกับแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเขาก็ติดยึดไปของเขาเอง วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการปลูกต้นแนบอุราสามต้นด้วยกันนะครับจะติดกำแพงสองต้นแล้วก็ติดที่เป็นเสาซีเมนต์อีกหนึ่งต้นรวมเป็นสามต้นส่วนที่เหลือเนี่ยยังไม่โตยังแบบโผล่ขึ้นมาหน่อยนึงเราก็จะเก็บไว้ก่อนรอให้เขาโตขึ้นมาแล้วก็ไปปลูกตามเสาซีเมนต์นะคนที่มีสวนเนี่ยแนะนำให้ปลูกต้นแนบอุราให้ยึดติดเลื้อยขึ้นตามเสารับรองว่าจะเป็นที่ดึงดูดตาดึงดูดใจแล้วก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของสวนเราอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพทุกท่านนะครับวันนี้ลาทุกท่านแล้วท่ามกลางบรรยากาศสายฝนเริ่มมานะฮะแล้วก็สายหมอกที่ลอยช้าๆบนเทือกเขาดอยนางนอนโรแมนติกงดงามแล้วก็มหัศจรรย์มากๆเลยเหมือนชีวิตของพวกเราสวัสดีครับ